Luangta Maha Bua ท่านเทศว่า ใช้สัญญาวาดภาพขึ้นมาก่อน เช่นจิตสงบนึกให้สลาย การพิจารณาจะเป็นไปเอง ถ้า Luangpu Mun ท่านสั่งให้เราย้ำ เข้าไปที่ตรงนั้นจุดเดียว เช่นที่ฐานภายในกาย เราสำเร็จไปนานแล้ว เราล้มลุกคลุกคลานมาสารพัดแบบ เพราะฉะนั้น สอนได้ทุกรูปแบบ นั่นแหละ ย้ำเข้าไปที่ตรงนั้นแหละ จุดเดียวได้ผลเยอะที่สุด สรุปภาวนา ทำจิตให้สงบที่ฐานภายในกาย จุดเดียวเช่นที่หน้าผาก จากนั้นเพ่งเบาๆและนึกให้สลายแยกออก ไม่ต้องละเอียด ตามเข้าไปเรื่อยๆโดยอนุโลมปฏิโลม คือพิจารณาและพักสลับไปมา เห็นก็บังคับให้สลาย ไม่เห็นก็นึกให้สลาย เติมตัวสลายเข้าไปเรื่อยๆ คือสลายทำลายกิเลส ที่ฐานภายในกาย ทำให้มีความต่อเนื่อง จะเป็นวิปัสสนาอัตโนมัติ เมื่อพอเพียงกิเลสจะเริ่มเบาบาง ที่สุดก็หมดไป